สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวานมีใครถูกหวยไหมเนาะ <laughs> ครับ วันนี้ก็แนะนำรถนะครับคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับรถสวยสภาพ ดีนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เก็บสภาพเอาสวยๆเลยบวก สองหมื่น นะครับตัวนี้ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ เก็บสีเก็บระบบให้เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับยางดีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสี่ล้อนะครับคันนี้ เครื่องดีเกียร์ดี คันนี้เป็นอ่า ฟอร์ด หกพันหกร้อย นะครับ คันนี้มีเล่มทะเบียนพร้อม อ่าคันนี้ผมซื้อยางหน้ามาแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนบิว เก็บสภาพให้นะครับคันนี้ สวยๆเลยเล่มทะเบียนพร้อมเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เก็บสีให้ทั้งคัน บูชชุดคันหน้านี่เก็บให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บระบบให้อันนี้ ยางก็ดีสี่เส้นนะครับยางหลังก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครสนใจสั่งรถบิวนะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ คันนี้ใบดันฐานหกนะครับ ฟอร์ด หกพันหกร้อย ตัวเต็ม เดิมๆก็สวยดีอยู่นะครับเช็คระบบเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับคันนี้เดี๋ยว ใครที่ชอบฟอร์ดนะครับ เดี๋ยวจัดการคันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เก็บสภาพเอาสวยๆเลยนะครับ สนใจสั่งจองได้นะครับ แล้วก็มีตามสภาพหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สีสันสวยๆนะครับ เดิมๆ อุปกรณ์ด้วยด้านผ่านห้านะครับ อุปกรณ์ตาช้างหมดนะครับ ท้ายสวย เดิมนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ราคานี้พร้อมใช้นะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้คูโบต้า เอ็ม ห้าพัน เอส ยู สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่าคันนี้ก็เครื่องเครื่องเกียร์ดีนะครับ ใบดันผานหกนะครับ ท้ายก็สวยนะครับ จัดส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ไม่ได้จัดส่งนะครับ แต่ว่าหารถส่งได้บวกค่าส่งนะครับ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ฟอร์ด หกพันหกร้อย ตัวเต็มเหมือนกันนะครับ เครื่องเกียร์ดี เครื่องเกียร์ดีนะครับ ระบบเกียร์ไม่หลุดไม่ดีดนะครับ ก็มี มีพวงมาลัยหนัก อย่างเดียวนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เก็บสภาพ ใบดานผาน ผานสามนะครับ สนใจก็ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับคันใหญ่ๆถูกกว่ารถคูโบต้าอีกนะครับคันนี้ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นะครับคันนี้ ใครชอบของใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปชมรถฝั่งนู้นนะครับ ครับอ่า คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับวันนี้จัดส่งสกลหนึ่งคันนะครับ กราบขอบพระคุณลูกค้านะครับผอ.ธกส.อำเภอวังสามหมอนะครับขอบคุณขอบพระคุณมากนะครับ คันนี้เป็น บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นนะครับรถจดทะเบียนปีห้าแปดนะครับ คันนี้ก็กราบขอบพระคุณลูกค้าจังหวัดจันทบุรีนะครับโอนจองมาไม่ได้บิวรถนะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ไว้ใจทีมงาน ว.เจริญแทรกเตอร์นะครับคันนี้ไป เอาไปใช้ในสวนทุเรียน <laughs> ครับ คันนี้ยังอยู่นะครับคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ปรับสภาพ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับเช็คเอาสวยๆเลยนะครับ สภาพประมาณนี้นะครับ เก็บสภาพ สีสันสวยๆนะครับ สนใจสั่งจองได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง คันนี้จะเป็น คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับตัวนี้ ตัวนี้ยังว่างอยู่นะครับรอเก็บสภาพเดี๋ยวเอามาให้โชว์กันดูนะครับ คันนี้เป็น รถเกี่ยวนะครับราคา สี่หมื่นห้าพัน ใช้งานได้หมดนะครับตัวนี้ ตัวนี้ไม่รวมจัดส่งนะครับ สี่หมื่นห้าพัน ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับ คันนี้เป็นรถไถแชมป์นะครับ หลุดจองนะครับลูกจอลูกค้าหาเงินไม่ทันนะครับจองไว้ห้าร้อยบาทเอง <laughs> เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ ติดง่ายลูกค้าที่โทรถามไว้นะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับว่า คันนี้หลุดจองแล้วนะครับที่สั่งผมไว้ มาดูได้นะครับ แชมป์ห้าเก้าศูนย์ศูนย์นะครับ สงสัยน้ำมันหมดนะครับเดี๋ยว รีวิวให้ดูใหม่นะครับเครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับเครื่องรวมแต่ว่าสตาร์ทติดง่ายนะครับคันนี้ four wheel ใช้งานได้พวกไฮดรอลิกปกตินะครับหางขึ้น ลงปกตินะครับคันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่รวมจัดส่งยางดีสี่เส้นนะครับผานสามตัวรถ กับผานสามนะครับ ผานสามก็สภาพใช้งานได้นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้แชมป์ห้าสิบเก้าแรงม้านะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ คันนี้ยังอยู่นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับติดคีบ ใบดันติดคีบนะครับ รถจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับสีสันสวยๆนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับราคา แปดไอสี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งนะครับดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญ อยู่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ